สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักกันต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับวันนี้หลังเลิกงานพอดีพอดีวันนี้ได้เลิกเร็วหน่อยนะครับก็เลยทันทีมงาน ฝึกนกครับนะ ก็จะมีป๋าหำป๋าสวัสดีครับ
ครับผม
เออหมาอยู่ปลดล็อกหลายตัวอยู่นะครับ
<laughs> ครับครับ
เทียนทีสวัสดีครับสวัสดีครับเออ
ไปแล้วไปแล้ว
เป็นไงป๋า
ครับไปแล้ว
นั่นเจอแล้วเห็นไหม
ไปแล้วไปแล้ว
ครับมาใกล้ๆบ้านนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา อ่าบ่ายสามนะครับบ่ายสามสี่สิบหกนาทีป๋า โอเคอยู่เนาะ
ครับ
เซียนเทก็เพิ่งเลิกงานนะครับเพิ่งเลิกงานประมาณบ่ายสาม ครับบ่ายสามก็เลยรอเซียนเทครับจริงๆป๋าหำพร้อมตั้งแต่ห้าโมงเช้าแล้วนะครับผมเนาะป๋าเนาะ
ครับ
อ่า วันนี้เอานกใหม่มาไล่กันอีกเหมือนเดิมนะผมก็ เอาแกะกล่องมาเลยครับป้ายแดงมาเหมือนกันวันนี้นะครับ อ่า ยังไงป๋าเห็นตัวแล้วเนาะแต่ยังไม่ได้ยินเสียงเนาะ
ครับ นกว่านครับ
เหมาะไหมไม้แบบนี้เหมาะไหม
เหมาะครับ
เหมาะอยู่เนาะ
เหมาะเหมาะ
พอได้อยู่ก็นกฝึกวิคิดอะไรมากมายครับ
อะไร ไม่ได้คิดอะไรมากมาย
อ่าวางยังไงก็ได้หรอกนะครับตรงไหนที่มีคนมีวัวมีควายหรอวางไปเลยเนาะป๋า
<laughs>
<laughs> เออให้เขาดูให้ไง ครับผมอ้าวโอเคครับยังไงเดี๋ยวขออนุญาตไปวาง พะเนียดก่อนวันนี้ใครจะเป็นหมู่เป็นจ่าเป็นอ่าผู้กองผู้หมวดอ่า ยังไงฮะอะไรอีกชี้อะไรอีก
กงม่วง
ฮะ
มันจะไปนอนน้ำกงม่วงสนุก
โอ้อ่านทินแล้วครับ
แล้ว แล้วอันนั้นบินไปพ่นพุ่นบ่ขึ้นมาเลย
อ่า อ่านทินแล้วอ่านทินแล้วเนาะ
<laughs>
อ่า โล่งๆไหมเลยนี่ <laughs> เอาโอเคครับอาจารย์ครับโอ้
ครับครับ
คุยนานแล้วอ๋อลุยลุยลุย ครับก็โอ้วางพะเนียดเป็นที่เรียบร้อยครับ จำใจวางครับพี่น้องครับ ทั้งมดแดง แล้วก็คนครับเพียบเลยครับพี่น้องครับ เดินไปผิดฝั่งครับนะ เซียนเทครับนี่ไปตรงนี้แหละครับนี่ เมื่อกี้เห็นใส่ต้นนี้เราบอกว่านกไม่มีว่างั้นว่าจะย้าย เข้าไปตรงนู้นนะครับพี่น้องครับนั่น นกนกตอนนี้นกป่าอยู่ข้างใน นะครับส่วนผมนะครับผมฝั่งนี้เลย นึกว่าจะไม่มีคนครับเห็นป่าอ้อย นะครับอยู่ตรงนั้นนะครับ <laughs> ที่ไหนได้ครับ คนครับเขาไอ หาปลาครับนะเขา อ่า นั่นครับเขาเขาเรียกอะไรอะฮะ ไอ สูบอะไรสูบปลาหรือเปล่านะครับนะ ดูดน้ำออกจากสระนะครับเก็บนะครับปลานั่นแหละ นะครับผมก็เลยวางต้นนั้นเลยนะครับ อ่า เดี่ยวๆเลยครับพี่น้องครับ อ่า เนี่ยพุ่มเนี้ยนะครับพุ่มเนี้ยเสียดาย นะครับ มดแดงล้วนๆเลยครับ <laughs> ก็เลยได้ไปนู่นเลยครับผม อ่าอ่า ไม่เป็นไรครับ ไม่รู้ว่าขันหรือเปล่านะผม อ่าเอามาอีกหนึ่งตัวครับตัวนี้ก็ เป็นนกที่ตัว คอบิดนะครับคอบิดคอล็อกอ่ะนะครับทีนี้อาการมันดีขึ้นนะครับผมก็เลย เอามันออกมาดูครับมันก็อายุถือว่า ได้แล้วล่ะครับผมนะปี เกือบสองปีแล้วมั้งครับนกมันมาเสียอาการได้เลยครับมันเป็นคอบิด นะครับคอบิดคออะไรอย่างเงี้ยนะครับล็อกหงายท้องตีลังกาเลยบางทีนะครับผม นะเพิ่งดีขึ้นไม่งั้นนกตัวนี้น่าจะไปกว่านี้แหละนะครับ สีขนก็ไม่เงางามครับเพราะว่า มันมัวแต่บิดครับตอนนั้นนะครับผมขนก็ไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ อ่าจริงๆนกต้องถ่ายขนแล้วเพิ่งมาถ่ายขน อ่าช่วงเนี่ยนะครับผมหลังๆมาเนี่ย อ๋อ อ่ะไม่เป็นไรครับยังไงก็ ต้องฝึกครับเมื่อได้อายุแล้วนะครับ จะขันไม่ขันอะไรยังไงก็ ต้องเข้าพเนียดออกป่าสถานการณ์จริงเท่านั้นครับสำหรับผมนะครับไม่มี ขึ้นอยู่แถวบ้านแน่นอนนะครับ สำหรับผมเนี่ยนะครับออกครั้งแรกอะไรก็ช่างนะครับสถานการณ์จริงทุกอย่างครับ อ่า เราดูเราลุ้นครับป๋าหำน่าจะไปฝั่งนู้นครับนู้นนะครับ ทางเข้ามาท่านเห็น อ่าเขาอ่าเกี่ยวข้าวใหม่ๆครับรถเกี่ยวเกี่ยวข้าวใหม่ๆท่านก็เลยคิดว่านกน่าจะอยู่บริเวณทางนู้น นะครับก็เลยอ่ะหลีกทางให้กันครับผม โอเคครับรอดูรอชมครับ ครับตอนนี้ก็โอ้ขันไปเรื่อยๆครับใช้ได้อยู่นะครับผม อ่า เดี๋ยวจะใส่ชื่อว่าเจ้าบิดครับ <laughs> อ่าเจ้าบิดเจ้าบิดนะครับ อ่าเจ้าลูกบิดนะครับอ่าเอาเป็นเจ้าลูกบิดดีกว่านะครับเพราะดีนะครับผม เพราะว่าอดีตเขาเคยเป็นนก อ่าคอบิดนะครับคอบิดล็อกเลยนะครับหงายท้อง ขาชี้ขึ้นฟ้าเลยนะครับสุดท้ายก็ ก็หายนะครับหายนั่นแต่ว่าก็ยังมีแหงนมีอะไรก็เป็นธรรมดา นะครับไปเรื่อยๆครับสำหรับเจ้าลูกบิดนะโอ้โหชื่อนี้นึกว่า <laughs> จะเอาไปใส่กลอนประตูนะครับ <laughs> อ่ะโอเคครับผมประทับใจครับเรื่อยๆครับ อ่าไปเรื่อยๆนกนี่ อ่านกป่าคงจะนั่นอยู่ครับเพราะว่ามันระแวงคนนะครับ นี่คน ตรงนี้นะครับ แล้วก็อยู่ฝั่งนู้นอีกนะครับ โอเคครับไปเรื่อยๆครับขันแค่นี้ก็ดีใจแล้วครับผม นกใหม่อีกหนึ่งตัวครับเจ้าลูกบิดครับ จบแล้วครับผมทีนี้ จะลูกบิดผมครับ คนมาดักหนูครับผม นั่นนะสองคนครับโอ้ ปวดหัวเลยครับแบบนี้ อ่าอ่ะเขาคงจะได้ เอานกลงก่อนทีมงานแล้วครับพี่น้องครับคงไม่หนีง่ายครับ ครับนกก็เข้าพุ่มนะครับไปทางนกเซียนทีแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้คนรู้สึกว่า ยิ่งค่ำยิ่งเยอะครับพี่น้องครับลงมาที่นาเขานะครับนี่ บริเวณนี้นกไปอยู่ตรงนี้สามสี่ตัวนะ อยู่กับนกเซียนทีเนี่ยไม่รู้ว่ายังไงหรืออาจจะมีลุ้นอยู่นะครับเนาะ ส่วนของผมเดี๋ยวก็คงจะไปเอาลงนะครับผม นะคนมาดักหนูก็คงจะ เดี๋ยวให้เขาหนีก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะหนีตอนไหน <laughs> ครับก็ได้เวลานะครับเอานกลงแล้วเป็นไงป๋าเห็นว่ายังไงนะ
พวกนั้นนกคนอ่ะ โมลา เกียบตาย
เป็นไง พเนียดลั่น
กาเว่า ก็เรียกลั่นลั่นฟรี
อะไรเขาเหยียบ
กาเว่า
กาเบาเฮ้ย เออ ได้ตัวไหมล่ะ
ไม่
มันเป็นยังไง มันค้าง
ข้างอาไหม
โอ้
ปะเนียดข้างอาไหม
ครับ อยู่ประมาณไหนกว้างขนาดไหน จาก
คืบนี่มั้งประมาณคืบนี่มึง
โอ้ยดีนะไม่
เกือบแล้ว
ถ้าเป็นนกเขาก็ไม่ได้ตัวครับพี่น้องครับ
บ่ได้บ่ได้ สร้างก็บ่ได้
นี่ <laughs> นี่แหละที่เที่ยอยู่ตรงไหนนะป่า
ทางพ่ออยู่นี่ทางเส้น
เออโอ้
หุ่น
ยังไม่มาอีกนะครับสงสัย
ลงมาเดี๋ยวนั่งก็จออยู่
เห็นเห็นผมต่อค่ำหรือเปล่าวันนี่ก็เลย
สงสัย
ลุ้นคอนนอนอีกใช่ไหมนี่
เออคนนกคนสู้กันเลย
ครับโอ้ไม่ไหวเนาะป่าเนาะนกไม่ออกจากดอนครับพี่น้องครับ
บ่บ่บ่เขาท่า คนเยอะคนเยอะ
ครับ
คนเยอะเกินไป
คนเยอะมากๆครับพี่น้องครับนะ คนลงไล่แล้วครับตอนนี้
มีแต่คนรถไป
เออ
แล่น
รถไถนะรถส้มทั้งโอ้โหเยอะแยะเลย นะครับทั้งดักหนูก็มี
มาบ่ถือที่
ครับ
มาที่อับพด
<laughs>
เอายงดินเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว รอบหน้านะครับ
แม่น
คือบริเวณต้นสวยๆนกไม่มาเลยเนาะป่าเนาะ
แม่นแม่น
นกอยู่ในดอนครับดอนไหนบ้างป่า
นั่นไหม นี่
อืม ออกคือแบบอยู่ในนั้นเลย
แม่น
ขันอยู่ใน
ขานยานบ่ไปใช้เลย
เออ
นก เข้าเงียกมันก็บ่สน
อืมไม่มา
แม่นพอรถแล่นไปแล่นมาอยู่เนาะ
ครับ
คุณดอนหนึ่งดอนหนึ่งก็หลายนี่
ครับ
ที่อุ่น
เดี๋ยวสักหน่อยเขาคงจะเงียบแหละครับเพราะเขาเนี่ยครับไถไร่ไถอะไรเสร็จปลูกมันปลูกไอ้เรียบร้อยคงจะ เงียบแล้วเนาะป่าเนาะ
แม่นแม่น
โอเคครับเดี๋ยวเขาลุยมาใหม่ครับ
นี่เลยนี่ ยังไงอยู่ตัวนี้
ครับก็เอานกลงแล้วครับพี่น้องครับเป็นไงเซียน
ได้ลุ้นครับได้ลุ้น
ได้ลุ้นเนาะ
ครับผม
นกมาอยู่ตรงจุดเซนทีนึกว่าได้แต้มแล้ว
ได้ลุ้นได้ลุ้น
เยอะเหลือเกินนกเข้ามาป่ามะม่วงหมดเลย
ครับผม
เพราะว่ารอบนอกคนเยอะมากนะผมไปใส่รอบนอกจบข่าวเลยวันนี้
เสื้อซ้ำใส่หนทางคนแล่นไปแล้วมั้ง
เออเนาะ
แม่น มาฝึกสำนีก็โอเคแล้ว
ก็ อ่าตัวที่โดนกระปูดวันนั้นไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนทั้งซ้ายทั้งขวาใช่ไหมวันนั้นใช่ไหมเออ
ครับผม
ขันหรือยังทีนี้
ครับครับโอเคแล้วโอเคแล้วรอบนี้ครับผม
เออ โอเคแล้วพอลุยได้เนาะทีนี้เนาะ
ครับผม
ถือว่าโชคดี
สู้สู้
อ่าสู้อยู่เนาะ
ครับ
โอเคครับถือว่าโชคดี
เล่นเล่นดีอยู่
อ่าถ้าแบบบางตัวนี่โดนแบบนี้ก็คือพักเป็นปีนะครับอ่าเป็นปีก็มีหรือมากกว่านั้นหรือออกนกไปเลยนะครับนกเทียนเทียนนี่เป็นเคสที่กลับคืนมาเล่นครับ
ครับ ครับผ่านเรารอบนี้ครับ
โอเค โอเคครับเอาก็ประมาณนี้ครับออกคอนเย็นเนาะเราเนาะวันนี้เนาะ
ถือว่าใช้ได้ครับ ครับผม
คอนถือว่าสี่โมงเนาะป๋าเนาะ
สี่โมง
สี่โมงสี่โมงต้องซ้อมไว้ครับเพราะว่าถ้าหมดฤดูกาลนี้แล้วนี่ยากเลยครับทีนี้
ครับผม ครับ
นับกว่าจะโอ้ได้นกยากมากขนาดนกต่อนี่ก็ยังกินยากแล้วทีนี้
เดี๋ยวจะมีควันค่ำอีกดูพระจันทร์ดูพระจันทร์ควันค่ำอีกอีกควันหนึ่งดูพระจันทร์
หืม โอ้ยโอ้ยไม่เอาแล้วเออไม่เอาไม่เอาแล้ว
ค่ำต้องค่ำค่ำกว่านี้ต้องเข้าใช่ ต้องสุดยอดแล้ว
เดี๋ยวเราส่งป๋าไว้ตรงนี้เนาะป๋าป๋าอยู่นี่เนาะเดี๋ยวผมเอาข้าวเอาน้ำมาส่ง
มกปลาไว้เลย
สี่ทุ่มสี่ทุ่ม
มกปลาไว้เลย ต้องมีควันค่ำอีกควัน
<laughs> โอเคครับเอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเอสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับตอนนกก็เป็นอย่างนี้แหละครับผมมีได้มีไม่ได้เป็นเรื่องธรรมดาส่วนมากจะไม่ได้ซะมากกว่าครับไปก่อนครับเช่นทีสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
ป๋าหามเนี่ยกาเบา
บ่ได้ก็บ่เป็นหยังหรอกเพราะว่าเขาเอานกมาฝึกซื่อ
เรา แฟนคอยได้วัก
เออครับครับ
ได้ก็ถือว่าโชคดีไป
ครับผม
ครับ
กำไรกันได้
อะไร